โอเคครับผมอยู่กับนายเทพก้องอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับในเกม Anime Tower Defense Update ที่ สิบสี่ ครับมา วันนี้ขอใช้เสียงเลยนะครับมา วันนี้ผมจะทำการมารีวิวตัวละครที่ โอ้โห ผมชอบมากครับ นั่นคือ อุจิวะโอบิโตะครับหรือเจ้าโทบินั่นเองครับ อันนี้เป็นร่างโทบิครับเป็นตัวละครระดับ เอส ซี อาร์ ในด่านใหม่ล่าสุดครับ ก็คือ Shinobi Battleground ครับ ซึ่งโอกาส drop สามเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งกว่าผมจะได้ครับ ทุกคนครับดู หกสิบหกไม่ใช่ หกสิบเอ็ด ตาครับ โห แล้วมันแบบแล้วกว่าจะได้อะเยอะไหมเนี่ยครับหลักฐานครับ เนี่ยโอ้โหคัมภีร์ร้อยห้าร้อยห้าสิบสามแบบอาจจะดองไว้อยู่นะคัมภีร์ร้อยสามแล้วนี่ครับ โอ้ ตาแซงอุสาครับ เก้าสิบสองครับ เยอะมากๆ เยอะกว่าอูตาอีกอะโอ้กูกว่าจะดับอะ drop ยากกว่าอูตา มันก็พอๆกันเลยครับ แต่ว่าโอบิโตะ โอ้โห คือกว่าผมจะได้อะนานกว่าอูตะนะ มาคิมะอาจจะเก่านิดนึงนะ แต่มันก็นานอยู่นะ ซึ่งวันนี้ครับจะมาทำการรีวิวตัวละครสาย buff ใหม่นะครับ เป็นตัวละครสาย buff Revenger นะ เออถ้าที่ผมเข้าใจครับ มาดูโอบิโตะครับ หรือเจ้าโทบินะครับ อ่า เป็นตัวละคร อ่า ถ้าใส่ช่องยากจะ buff category สาย Revenger ครับ ไอ้พวก Revenger นี่เป็นพวกแบบสายแก้แค้นครับ มีจูฮาบัต อ่า มีออฟวัน มีดีโอ มีมาดาระอะไรแบบมีเมทัลลิก้าเลยครับ แล้วก็มีตัวของโกคูแบ็กก็มาครับ มีฟิเซอร์ มีเอกัส แล้วก็มีอ่าแกมมี่ครับ เนี่ย combo กับแกมมี่ได้ครับ แล้วก็มีตัวละครตัวนู้นตัวนี้ มีเอเลน ซาสึเกะก็มีครับ อ่า แม้แต่ตัวเองในตอนเด็กก็มีเหมือนกันครับ มีเพน มีอะไรเงี้ย อ่า ก็ประมาณนี้แหละครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่เอาจริงนะผมจะใส่ category เป็นฮาชิรามาแทนนะครับ มา ก็เป็นตัวละครที่ อ่า อืม เดี๋ยวนะ รอก่อนแป๊บนึง อ่ะ เป็นตัวละคร damage สาย ดี เค ครับ ดี เค แล้วคือเหมือนอิจิโกะแล้วครับ มา ต่อไปครับ นี่คือไฮไลท์ของเราครับ เราจะมารีวิวโอบิโตะแบบ stat ตันทุกช่อง ปลดตาให้ด้วย ตันทุกช่อง นี่เป็นตัวละครไม่กี่ตัวที่ผมตันทุกช่อง สุดยอดครับ โอ้ตบมือให้เลยครับ ให้จะตบมือไง <laughs> อ่าก็อย่างนี้ครับมา ก็เป็นลูกรักอีกตัวหนึ่งของผมได้เลยนะครับมา ถ้ามีเอฟเฟกต์ผมจะใส่เลยครับมาถือว่าไปรีวิวกันได้เลยครับสำหรับอุชิวะโอบิโตะหรือเจ้าโทบินั่นเองครับมา อ่ามาครับมาถึงกับโหมดเทคนิคครับมาเปิดเอฟเฟกต์ครับ อันนี้เปลี่ยน off เป็น high เวียดนี่ แล้วก็เปิด show damage ครับมาโอบิโตะวางได้ประมาณสี่ตัวอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่ะมี buff ด้วยนี่ไงสี่ตัวเป็นตัวละครสาย buff ครับเอาจริงนะสาย buff อีกตัวที่มัน stat เต็มมามีตัวครับโจโซครับโจโซกับบุ๊กอ่ะลบก่อนครับวางได้สี่ตัวนะครับโอบิโตะโอบิโตะครับจะมี buff เป็น The Revenge ครับจะ Insane Increase Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อการอัปเกรดครับ ซึ่งโอบิโตะเท่าที่ผมจำได้มันอัพได้เก้าห้าครับ เป็น สี่สิบห้าเปอร์ ซ็นต์ อ่าเป็นตัวละครต้องสายแก้แค้นนะครับซึ่งการสายแก้แค้นส่วนใหญ่ควินซี่ทุกตัวมีหมดครับยกเว้นอูริวครับ อ่ามีพวกนูดีโออะไรอย่างนี้ด้วยครับมา ถือว่าเป็นตัวละครสาย อีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างดีครับ อันนี้ category เป็นฮาชิรามาครับ damage มันเลยแรงๆหน่อย เป็นได้ทั้ง Ninja Warrior กับจักระ master ครับซึ่งผม ก็ว่ามันก็เก่งดีนะโอบิโตะ มาโอเค มาดูเอฟเฟกต์กันเลยครับมา ชื่ออะไรท่าอุ้ย โอ้ เฮ้ยเท่เท่นะถ้า ลงละ เป็นการมุดดินแล้วก็ไปปายันระเบิดปักยันระเบิดเปล่าเดี๋ยว เอามุดดิน ไม่เชิงคามุยครับไม่เชิงคามุย เป็นการมุดดินแล้วก็ไประเบิดอัดหน้าครับมาท่านี้ เอาจริงนะผมตอนสู้กับมันตอนอยู่ในด่านนะผมไม่เคยเจอท่านี้หรอก แต่ว่าเอาจริงๆนะเออเดี๋ยวขออนุญาตครับ โอเคครับเออต้องขออภัยด้วยครับเมื่อกี้มาม้ามาครับแม่มาครับ <coughs> มา โอเคอัพขั้นอัพขั้นสองครับใช้เงิน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ ครับอันนี้อัพถูกมาก ขั้นที่สามครับขั้นต่อไปคือขั้นที่ สามพัน สามพันสี่ร้อย ครับมา <coughs> โอ้ย หายใจไม่ออกเอาเมื่อกี้วิ่งไงต่อไปครับท่าต่อไปครับขั้นอัพขั้นที่สี่เปลี่ยนชื่อท่าว่าคามุย เป็นท่า iconic ของโอบิโตะนะครับคามุยครับใช้เงินประมาณ สี่พันสองร้อยห้าสิบ ครับ อ่าขั้นนี้สามารถตีแอร์ได้ มาดูกันเป็นยังไงครับเอออัพเลือดนิดนึง หนึ่งเดี๋ยวโอ้อย่างนี้เลยเหรอคามุย น่าจะเป็นท่าที่ไว้ดูดโอ้ยเมื่อกี้เขียบเก้าอี้แรงหน่อย ตีกี่ฮิต หนึ่งสองสามอ๋อมันอ่ะนี่ไงครับ ดี เค ทำงานแล้วครับ มันจะเลือดน้อยครับโอ้ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นครับ ครับ ต่อไปโอเคต่อไปน่าจะ โอเคผมไม่ต้องบอกครับต่อไปครับอัพขั้นที่เจ็ดเปลี่ยนชื่อท่าว่าคามุย Explosion ครับ โอ้ โอ้ บงโคใจ ระเบิดฮิตหนึ่ง ระเบิดเป็นการคามุยแล้วก็ อุ้ยแรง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  ตีฮิตเดียวแต่แรงมาก เฮ้ย ไม่ธรรมดานะครับโอบิโตะ เป็นคามุย Explosion ก็คือเหมือนการใช้คามุยครับ คามุยย้ายระเบิดมั้งไม่แน่ใจแต่เป็นการอัดอัดพลังจักระอ่าของคามุยครับ ซึ่งแล้วก็ระเบิดออกมาครับเท่าที่ผมคิดนะ นี่ โอ้มันเป็นระเบิด ตีฮิตตึงอันนี้น่าจะคำนวณง่ายหน่อย นี่ครับคามุยนี้มานะดูนะ อ๋อนี่ไงมันคามุยระเบิดมาครับโอเค คามุย explosion ครับ อ่าอัพขั้นต่อไปครับ โอเคขั้นสุดท้ายแล้วครับ ถ้ารวม buff ของอันนี้ด้วยครับถ้ารวม buff ของไอโอบิโตะด้วยครับเนี่ย ถ้ารวมครับ damage ก็อยู่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ครับ ระยะหนึ่งร้อยสาม cooldown หกวิครับเงินที่ใช้ในการรับน่าจะอยู่ในประมาณ สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นสี่พัน ครับค่อนข้างถูกนะ มันเป็นสาย buff อะทำไงได้อะ <laughs> ตีแรงแค่ไหนนี่ ปิ้ว ผมว่าดอกต่อไปตายอะ เชื่อผมดอกต่อไปอาจจะตายก็ได้ นั่นไงผมว่าแล้วดอกต่อไปตายแน่นอนตีสองฮิต เป็นเลือดล้านอ่ะ ไม่ธรรมดานะโอบิโตะมา ต่อไปครับเรามา buff กันดีกว่าครับ buff แบบ buff รวมกับ buff ของโอบิโตะด้วยนะ ถ้าที่ผมอธิบายถูกนะ จูฮาบัตก็ได้ buff เหมือนกันนะครับนี่ จูฮาบัตก็นับว่าเป็นสาย Revenger เหมือนกันครับ เนี่ยได้ buff สาย Revenger จริงๆด้วย ได้ buff สาย Revenger แบบจริงๆด้วย ไอ้แกมมี่ก็ได้ buff Revenger เหมือนกันนะครับ อ่ะซึ่งอันนี้ไม่ได้เอา for one มาเพราะ buff มันจะทับกัน มามือลินครับ buff มันจะทับกันไงครับถ้าเอา for one มา buff มันจะทับกัน มา ครับ buff ไอกับ buff เมอร์ลิน damage อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับแล้วก็ระยะหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ ก็ก็กลางก็ถือว่ากลางไหมไกลนิดนึงแต่มันไม่ไม่ไกลมากครับ ต่อไปครับรอ buff buff จูบา buff จูฮาพัต damage ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นครับ ถ้าถือว่าแรงไหมก็แรงนะ ต่อไปครับมาดู damage ของ คามุยกันครับ เอาสักเลือดสิบล้านแล้วกัน สองสามสองสามโอเค สิบล้านโอบิโตะไหวไหม เอา buff ไอก่อนครับ โอเคหนึ่ง ที่ปรับนี่ไง อุ้ยสองล้าน สี่ล้านโอ้โหแรง แรงจัดจัดครับแรงจัดจัด สิบล้านภายในแป๊บเดียวครับภายในไม่กี่นาที ภายในไม่กี่นัดอะ ลอง buff จูฮาบัสสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าฮิตตายเลย ถ้าชนะธาตุเออโอบิโตะไปธาตุม่วงเนาะ เอาแบบ no buff หนึ่ง สองเก้าแสนกว่าสาม สี่ ห้า หกหกฮิตตายครับ หนึ่งสองล้านสองแสนสอง สามสามฮิตตาย เมื่อกี้ damage ประมาณ โอเค damage ถ้าไม่รวมนับ ดี เค สองล้านยี่สิบสองอันนี้ buff หมดอันนี้ buff หมดนะ ถือว่าแรงนะไม่ธรรมดานะโอบิโตะ สมแล้วครับที่เป็น หนึ่ง สอง สามสามฮิตโอ้โหเจ็ดล้านครับ ก็ไม่ธรรมดาครับแต่ถ้าไปเทียบกับอิจิโกะอันนั้นสเกลน่าจะต่างกันเยอะครับ อ่าถ้าเป็น buff จุฮามาชนะธาตุนะ โอเคสองล้านสามแสนสองหมื่นครับ สามฮิตตายครับโอเค ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ เอออันนี้เวอร์ชัน stat เต็มครับ stat full full แบบ full buff full stat ครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่ ผมว่ามันเป็นเป็น meta support ได้เลยนะ มันเป็นกึ่ง meta support กับกึ่งสาย damage ทำแต่ตรงเป็น ดี เค ดี เค ตัวอะไรอยู่กับ ดี เค โกงหมดครับมีอินุมากิอะไรนี้อินุมากิมันจะเหมือนโกโจตรงที่เปลี่ยนหมวดได้ครับ อ่า มีมาคิมะ ชิการากิโทมุระอันชิการากินี้น่าจะไม่เก่งมากครับมีอิจิโกะด้วยครับที่ผมเคยรีวิวไปแล้วครับมา ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ คะแนนนะ อาจจะไม่ได้เก่งมากครับ มันก็ออกยากเลยแต่โมเดลถือว่าทำได้ดีนะมีแบบเฮ้ยนี่ดวงตาเนตรโอบิโตะด้วยครับ ดวงตาเนตรวงแหวนแล้วก็มีออร่าสีฟ้าครับเป็นจักระ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ ถ้าอนาคตผมไม่แน่ใจว่า เอส ซี อาร์ บวกบวกจะมาไหมเป็นร่างอาจจะเป็น แอล อาร์ ไม่ก็ เอ็ม อาร์ ก็ได้ครับร่างหกวิถีครับโอบิโตะถือว่ามีร่างแยกมาอีกร่างครับก็คือตอนเด็กเป็นเฟรมทู ตอนโตที่เป็นโทบิครับเป็น ดี เค ครับ ซึ่งเป็นสาย support อีกตัวหนึ่งครับสาย Revenger ครับ มันสามารถซับแกมมี่ได้นะเนี่ย แกมมี่เนาะอันนี้ category อาจจะไม่ตรงหน่อยครับ นี่ damage ก็แรงนะถ้าถ้าบวก category ไปก็ดีครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ผมให้คะแนนประมาณแปดเต็มสิบ อ่ะถ้ารวมความอวยผมให้สิบเต็มสิบแล้วครับ ผมชอบโอบิโตะ ก็ถือว่าจบไว้เพียงแค่นี้ครับเทพกล้องก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ งั้นเราจะเจอกันใหม่อาจจะไม่เจอส่วน ฮิโรเซนหรือรุ่นสาวนี่ขอไม่รีวิวกันครับเพราะว่าน่าจะเป็นตัวละครสายฟรีตัวหนึ่งครับ ซึ่งโอเคก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่สักอนิเมะ Last Stand อาจจะมีก็ได้ครับ โอเคก็บ๊ายบาย ครับมุย